เราคงต้อง ออกตามหา ผู้รอด จากการถูกปล้นในครั้งนี้ ที่สำคัญ เขามีหัวใจเดียวกับเรา เป็นผู้ละวาง เข้าใจสัจธรรม แห่งการรักษาศีลมีธรรม ข้าจะเฝ้าอธิษฐาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ได้พบเจอ ทหารของเรา ชาวบ้านของเรา ให้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง การกอบกู้ หมู่บ้านของเราให้กลับมา สงบ มีศีลมีธรรม ในรูปแบบ แห่งหนทางการหลุดพ้น ที่สามเส้นทาง เราได้นำพา มีพื้นฐานแห่งศีลแห่งความเมตตากรุณา รักโลภโกรธหลงให้เบาบางในจิตในใจ เพื่อเตรียมความพร้อม ที่จะเป็นอิสระ แห่งบ่วงความทุกข์ ท่านธรรม ท่านนับยานดูสิ สิ่งที่เราพลัดพรากนั้นจะกลับมาพบเจอกันหรือไม่
ขึ้นห้าค่ำ
เจ้าจะได้พบกันเหรอ
เราจะได้เจอกัน
เราจะได้เจอกันสา
สาธุ
ธุ ข้าก็หวังให้เป็นเช่นนั้น เหล่าทหารกล้า มีความเสียสละ มีความเมตตากรุณาจิตใจอ่อนโยน รักษาศีลมีธรรม ข้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้เหล่าเทพทั้งหลาย สัมผัสได้แห่งจิตวิญญาณของข้า แห่งศีลแห่งธรรมที่ข้าสะสมบุญบารมีมาดีแล้ว ข้าขอใช้จิตวิญญาณของข้า สัมผัสถึงพวกท่าน ให้ธาตุอิสระทำงาน พวกท่านทั้งหลาย จงสัมผัสได้แห่งจิตวิญญาณนี้ และจงเดินทางมาตามหาข้า ที่บนเขาแห่งนี้ ที่ข้าจะปักหลัก รอคอยพวกท่าน ที่เราจะได้พบเจอกัน และกอบกู้ศีลธรรมอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟธาตุอากาศอันใด ในความดีของข้าจงบังเกิดผลเป็นปาฏิหาริย์ด้วยเถิด สาธุ
สาธุ
ถ้ามีคลื่นหรือไม่ท่านทำ
นี่
ไหนท่านเช็คคลื่นสิ
พรของเจ้าจะสำเร็จ
ข้าดีใจยิ่งนัก ข้าปรารถนา ให้พรของข้าสำเร็จผล ในทันที เราจะได้พบเจอกัน เร็วๆนี้